กกยมอยู่หน้าบ้านตัดถิ่มซะเด้อ
หน้าบ้านไผ
หน้าบ้านเจ้านั่นล่ะ
โอ้ย เฮือนข่อยบ่มีกกยมดอกแม่
ข่อยเห็นอยู่นี่แหม ข่อยเห็นอยู่นี่ เจ้าของเก่าเขาปลูกไว้แต่ดึกดำบรรพ์นั่นแหม
เอ้า สิเห็นเจ้าของเก่าหาที่แตก เฮือนมูลเฮือนมังข่อยอยู่มาตั้งแต่มื้อเกิดพุ้นนา
เอาเถียงข่อยเฮ็ดหยัง
มันบ่มีกกยมครับ คันว่ากกขามน่ะคือมีกกขามกกหนึ่ง
เอ้ย กกขามมาละ กกขามมาละ ข่อยว่าเสียบาอยู่มันส้มคือกันนั่นนะ
เอ้า ส้มจังได๋ บักขามเทศเด้